นะ ตามเซนส์ล้วนๆนะครับ ขออภัยด้วยสำหรับใครที่ขอไม่ได้นะ อย่าอย่ากดกันนะ ฟังเรื่องราวของเธอ เรื่องเดิมที่เธอเคยชอบใคร เธอแอบรักใคร ยิ่งทรมานเหลือเกินยิ่งนั่งฟังและทำต้องข้ามใจ อยู่อย่างนี้ต้องฝืน ให้ยิ้มเป็นพระจันทร์ในคืนนั้น ที่ยิ้มและดูสดใสไปกับเธอแต่เธอไม่เคยสังเกต สักหนึ่งก็ที่ โอ้ยร้องยากเลยร้องเสียงไม่ถึงอ่ะ เมื่อไรจะมองตรงนี้ คนที่ข้างเธอ เขาก็แค่เพิ่งเจอ และฉันมันเดิมมากมายแต่ก็รู้ว่าฉัน คงทำได้แค่ในใจ เพราะไม่กล้าเสี่ยง และไม่พร้อมที่จะเสี่ยง กลัวเธอ จะเปลี่ยนไป คิดเพลงใหม่เถอะแม่งร้องยากว่ะไม่ไหว อืม โหด